สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ วันนี้เราจะพาแม่วาสนาไปอาบน้ำนะคะ นู่นพี่นาตยา ไปกับคุณพ่อแล้วนะคะ เดินไปกับคุณพ่อแล้ว นี่แม่วาสนา มาเร็ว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  วันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ มาช่วงเย็นๆนะคะ พอดีเพิ่งเลิกเรียนนะคะ โอ้ย ย่างเบียดต้นไม้ ห่วงสับปะรดนะคะ กินสับปะรดอร่อยมากเลย ต้องเอาเดินคนละตัวกับคุณพ่อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่นาตยาจะไม่ยอมเดินไปนะคะ เดี๋ยวจะร้องนะคะ เอาแวะเฮ็ดหยัง ไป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  มาแล้ว น้ำที่บ้านก็ไหลไม่ค่อยแรงนะคะ อุ้ยมาทางพี่มาทางพี่
สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นครับ วันนี้จะพามาเดินป่าหน่อยครับ ออกกำลังกายสักหน่อย ดื่มน้ำอยู่ครับ น้องนาตยา น้ำตรงนี้จะไหลไหลแรงอยู่ครับ ไปลูก ถอยมา ถอยถอย
ถอย
ไปเลยไปเลย
<laughs> ไปแล้วไปสนะ ไปกิน พวกอะไรอย่างนะ
ต้นข่อยครับต้นข่อย
ไปกินต้นข่อยนะคะ ถ้าเข้าหน้าหนาวแบบนี้พี่นาตยาไม่ชอบอาบน้ำนะคะ แบบ เขาจะเดินหนีเลยนะคะ จะกินแต่น้ำแล้วก็เดินหนี ไม่อาบน้ำไม่ยอมให้อาบน้ำให้เลยนะคะ
กลัวน้ำครับ ถอย
แต่เราไปเอาพี่นาตยาก่อน กินหญ้าอยู่ข้างใน
นาตยาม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 า
มาออกมาเร็วๆ
ยาถอย ถอยเร็ว
ปะปะ
ถอย
อุ้ย
ปะปะปะ ถอยมา
ก็จะวุ่นวุ่นวุ่นวายหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เขามาปลาอีเดียว
กินอาหารป่าครับกินอาหารป่าครับ นาเสียมามา สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มากินอาหารป่าครับ สมุนไพรบ้างครับวันนี้
ตอนเช้านี่จะไม่ยอมให้คุณพ่ออาบน้ำให้เลยนะคะพี่นาตยา พ่อพ่อ
ครับเราก็ต้องเปลี่ยนอาหารบ้างนะครับ ไม่ใช่กินแต่ต้นสับปะรดแล้วก็หญ้านะ <laughs> เราต้องให้กินกิ่งไม้อะไรบ้าง ท้องจะได้ดีครับ โอ้ย ถอยมา ถอยมาเดินมา
นี่ก็เป็น อ่า รอยเก่าที่เขาพากันกินนะคะ เฮ้ยเหมือนข้าวยำ อุ้ยยายางมาหนีน้องออกบ่ได้เด้
โอ้ย
ถอยแล้ว อาปากใส่เฮ็ดหยังหึ <laughs> อ้าปากใส่เฮ็ดหยังบ่มีหยังให้กินเลย
ถอยเร็ว โอ้ย ถอยไป
นู่นคุณแม่วาสนา
เดินมาเดินมาเดินมา วาสนาถอย ถอยมา ถอยมาเร็ว ถอยมา ปกติ ช้างจะเป็นสัตว์ชอบน้ำมากครับแต่นาตยาหน้าหนาวนี่ไม่เอาเลยครับ ตอนเช้านี่ไม่ใกล้น้ำเลยครับ ขอให้มีแสงแดดอุ่นๆแล้วก็มีมีไฟผิงนะ ชอบมากครับ
เขาไปอีกแล้ว ถอยเร็ว ถอยเร็ว เขาจะดึงเอาลงมา ดึงลงมา เบิ่งเด้อ ลองสิย่างออกไปเด้อ คุณแม่วาสนา นี่ ดูเขากินนะคะ เต็มปากเลยค่ะ ไม่ยอมคายเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ